ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Master Class ชั้นครูครั้งที่ สี่ ครับ งานนี้เนี่ยจัดเพื่อให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้สัมผัสกับไฟที่ไม่เคยมอดดับของผู้กำกับหัวใจศิลปินครับ อาเปียกโปสเตอร์ของเรานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานก่อนเลยดีกว่าครับ
คุณเปี๊ยกเป็น กรรมการ ก่อตั้งหอภาพยนตร์ นะ เป็นผู้ สร้างหนังเป็นผู้กำกับหนัง คนแรกที่บริจาค ภาพยนตร์ให้กับ หอภาพยนตร์ งาน Master Class นี่เราเราจัดนะก็เพื่อเพื่อเปิดโอกาสให้ให้ประชาชนทั่วไปนะได้มามาเรียนรู้มามาแลกเปลี่ยน เรียนรู้กับคนที่ ได้สร้างสรรค์งาน ภาพยนตร์นะไว้กับแผ่นดินนะครับ แล้วก็บันทึกเก็บไว้เพื่อ ได้ศึกษากันต่อไปนะ
พอจบแค่ ปีสามก็ได้ตอนนั้นเขาเรียกว่าประโยคครูประถมการช่าง ก็เลยต้องออกมาออกมาแล้วก็มาความที่อยากชอบเขียนรูปก็มาอยู่ร้านเขียนรูปมาอะไรจนจนทั้งได้มาเขียนคัทเอาท์หนังโปสโปสเตอร์หนังอะไรแต่อะไรก็ก็สมความปรารถนาก็คือมีความได้เป็นเป็นเป็นช่างเขียนที่มีชื่อเสียงพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตประสบประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเองนะก็จะมีชื่อเสียงแล้ว ทำไมถึงมาเป็นผู้กำกับหนังซึ่งปกติในช่วงเวลานั้นของผมเนี่ยผมไม่ดูหนังไทยเลยนะคือเคยดูแล้วอะแต่มันโหมันช่วงนั้นมันรับไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าเราชอบดูหนังฝรั่ง ชอบดูหนังฝรั่งมันมันแตกต่างกันมากเลยนะไม่ค่อยสมเหตุสมผลไม่ให้ไม่ค่อยมีอาร์ตไม่มีเพราะการเล่าเรื่องหนังนี่มันไม่ใช่เล่าด้วย dialogue ไม่ได้เล่าด้วยท่าทางมันเล่าด้วยแสงด้วยมันเล่าด้วยองค์ประกอบอย่างอื่นอีกหลายอย่างนะครับเพราะว่าเราเรียน art มาเราก็อยากจะเอ้ยเอา art นี่มาเล่าเรื่องด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณสัญชัยโชติรสเสรณีผู้ช่วยผู้อำนวยการหอภาพยนตร์องค์การมหาชน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตเรียกคุณพี่แล้วกันนะครับจะได้คุยกันสะดวกนะฮะ
ครับผม ครับ
ก็งานนี้ครับมีจุดประสงค์ยังไงบ้างอะครับ
ครับผมงานสำหรับงาน Master Class เนี่ยนะครับชั้นครูนะครับครั้งนี้เป็นเราจัดมาแล้วครั้งที่สี่นะครับเราจัดมาแล้วสามครั้งเอ่อวัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยคือการจัดงานนี้ต้องบอกก่อนว่าจัดโดยสถาบันหนังไทยซึ่งเป็นหน่วยงานในเอ่อหอภาพยนตร์นะครับเราต้องการจะสร้างองค์ความรู้ด้านภาพยนตร์ไทยซึ่งไม่ค่อยมีการพูดถึงเท่าไหร่นะครับถ้ามีก็มีน้อยมาก
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับ
limit ในกลุ่มเล็กๆมากนะครับเราต้องการสร้างองค์ความรู้โดยเฉพาะองค์รู้ที่เกี่ยวกับการบุคลากรที่ทำด้านภาพยนตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับเป็นนักแสดงหรือเป็นตากล้องหรือเป็นผู้กำกับตัดต่ออะไรเงี้ยนะครับถ้าใครที่เราคิดว่าเรามีประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญและมีผลงานที่น่าสนใจเนี่ยเราก็อยากจะ
ครับผม ครับ อืม ครับ
นำมา
ครับ
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นหรืออธิบายถึงแนวคิดวิธีการการสร้างสรรค์ผลงานของเขาแต่ละท่านนะครับผมนั่นก็เลยเป็นที่มาของงาน
ครับ
Master Class ครั้งนี้ครับ
แล้ว Master Class ครั้งนี้ครับ ผมทราบมาว่าเป็นครั้งที่สี่
ครับผม
แน่นอนว่าต้องมีครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามอะครับพี่
ครับผม
อ่า ครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ มีใครมาบ้างครับ
อ่าครับผมครั้งแรกเลยนะครับเราก็ได้เกียรติจากคุณอภิชาติพงศ์วิรเศรษฐกุลนะครับผมคุณอภิชาติพงศ์ใช่ครับพี่เจ้ยนะครับอ่าครั้งที่สองก็จะเป็นคุณอาทิตย์อัศรัตน์นะครับผมอ่าคุณจุกนะครับแล้วก็ครั้งที่สามอ่าคุณเป็นเอกรัตนาเรืองครับและครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่ที่เป็นคุณอาเปียกโปสเตอร์นะครับ
พี่เจ้ย ครับผม ครับ ครับ อาเปียก ครับผม และในงานครั้งที่สี่เนี่ยฮะ มีการจัดแสดงผลงานอะไรบ้างเหรอครับ
ก็คือว่าโดยปกติแล้วที่หอภาพยนตร์นะครับองค์การมหาชนเนี่ยเรามีโรงภาพยนตร์ชื่อโรงภาพยนตร์ศรีศาลายาเนี่ยนะครับเราจะฉายหนังอยู่แล้วทุกวันนะครับวันธรรมดาก็คือห้าโมงเย็น
ครับ อืม
ห้าโมงครึ่งวันเสาร์อาทิตย์ก็รอบบ่ายโมงนะครับผม
ครับ ฉายหนังนี่คือเป็นประเภทอะไร ประเภทยังไงครับ
ก็คือเนี่ยครับก็คือจะฉายหนังไปตามธีมต่างๆของเดือนนี้นะครับทั้งเดือนเราก็ฉายหนังผลงานคุณคุณเปียกโปสเตอร์
อ๋อ อ๋อ คือถ้าเดือนนี้ก็เป็นงานของคุณเปียก
ทั้งหมดเลย ใช่ครับเรามีสลับโปรแกรมอื่นด้วยนะครับแต่ว่าโปรแกรมหลักโปรแกรมนี้ก็คือโปรแกรมของคุณเปียกโปสเตอร์ดังนั้นเนี่ย
ครับ อ๋อครับผม
ใครที่สนใจงานคุณเปียกโปสเตอร์ก็สามารถที่จะดูผลงานคุณเปียกโปสเตอร์ได้ที่หอภาพยนตร์นะครับผม
อืม ครับผม แล้วสุดท้ายแล้วครับพี่ ขอให้พี่ฝากอะไรให้ท่านผู้ชมหน่อยอะครับ
ครับผมก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่าทางหอภาพยนตร์เองเนี่ยนะครับเรามีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับไม่ใช่เฉพาะเฉพาะงานชั้นครูอย่างเดียวนะครับเรามีทั้งงานภาพยนตร์สนทนาเรามี ลานกิจกรรมลานดาราเรามีการประชุมวิชาการเรามีกิจกรรมที่หลากหลายมากนะครับฉายหนังทุกวันอะไรเงี้ยนะครับก็ใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ของหอภาพยนตร์นะครับที่เว็บไซต์
อ๋อครับ
ฟาพอตนะครับ เอฟ เอ พี โอ ที ดอท โอ อาร์ จี นะครับหรือใครที่เล่น Facebook นะครับก็สามารถที่จะ
ครับ
add เป็น friend กับ Facebook ของหอภาพยนตร์ได้ที่ Thai Film Archive ครับ
ก็คือสามารถมีหลายกิจกรรมที่สามารถเป็นผู้ใหญ่มีเด็กเด็กเล็ก
ใช่ครับ
เด็กโตก็สามารถมาที่หอภาพยนตร์ได้เหมือนกัน
ได้หมดเลยครับเรามีกิจกรรมทุกอย่างนะครับเอ่อไม่ต้องบอกทุกอย่างไม่ได้เรามีกิจกรรมที่เอ่อครอบคลุม
ครอบคลุม
กลุ่ม ผู้ชมทั้งหลากหลายนะครับผมตอนเช้าเองเราก็มีงานโรงหนังโรงเรียนนะครับซึ่งเราเอานักเรียนจากโรงเรียนต่างๆเนี่ยมาชมภาพยนตร์ที่หอภาพยนตร์นะครับ
ครับผมโอเคครับ อืมครับ อืมครับ
ตอนค่ำเราฉายหนังทุกวันแล้วเรามีพิพิธภัณฑ์หอพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยซึ่งเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่รวบรวมวัตถุเกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์ต่างๆประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ซึ่งใครที่สนใจก็สามารถที่จะมาเข้าชมได้ในวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับผม
ครับผม อืม ครับผม ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สัญชัยมากครับที่เสียสละเวลามา
ครับ ครับผม
ตอนทำไบโอสโคปเนี่ยอยู่ดีๆวันหนึ่งก็มีคนคนหนึ่งโทรมาก็บอกว่าเออผมคือเปี๊ยกโปสเตอร์นะแล้วก็อึ้งไปพักนึง
แกเป็นคน พิถีพิถันในเรื่อง composition ภาพมาก
พอบอกว่าเป็นหนังของเปียกโปสเตอร์นี่มันมันคือโลโก้ที่ขายได้เลย
ใจดีมาก แล้วก็เป็น artist มากเลย
เราเป็นช่างเขียนเราอยากให้ภาพทุกภาพในนั้นน่ะมันสื่อสารกับคนดูได้สามารถกล่อมของคนดูให้เชื่อว่า เหตุการณ์ในนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใครเคยเพ้อรำพัน
คือเราเริ่มปั๊บเนี่ยเขียนโปสเตอร์โฆษณาเราก็เขียนพวกรูปคนบ้างอะไรบ้างเราก็เขียนอยู่แล้วนี่เจ้าของหนังมาก็เพียงแต่ว่าแทนที่จะเขียนรูปคนธรรมดาเราก็เขียนให้เหมือนอะตัวพระเอกนางเอกก็ต้องให้หน้าเหมือนหรือเราต้องเขียนให้ให้สวยกว่าตัวจริงหน่อยก็ยิ่งยิ่งดีอะไรอย่างนี้ไง โทนเนี่ยเราต้องทำเป็นหนังสามสิบห้า สมัยก่อนเขาเป็นหนังสิบหกมิลก็จะเป็นหนังเรื่องแรกที่ทำ storyboard ทุกช็อตจากช็อตนี้ไปช็อตนั้นจะไปต่อด้วยยังไงยังไง
การเขียน storyboard เนี่ยจะเห็นจากงานโฆษณามากกว่า เวลาไปถ่ายโฆษณาก็จะมี storyboard แต่ว่าอาเปียกหนังอาเปียกทุกเรื่องมี storyboard แล้วเราก็จะได้เห็นภาพอาเปียกจะเป็นคนร่าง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  sketch sketch เสร็จ
เราก็เอาเอามันมามามาก๊อปขนาดก๊อปรูปแบบแล้วเราก็ทุกวันนี้เราก็ใช้มาอยู่ทุกเรื่องใช้มาตลอดไอ้ไอ้ storyboard อันเนี้ยก็เอา pattern มาจากเปียกโปสเตอร์ที่เป็นคนคิดขึ้นมา
นักวิจารณ์เขียนถึงเยอะตอนนั้นว่ามันต่างจากหนังไทยเยอะเพราะนั้นก็เลยมันไม่ใช่เฉพาะแฟนหนังไทยไปดูแล้วตอนนี้กลายเป็นพวกแฟนหนังฝรั่งก็ไปดูด้วย
เริ่มเรื่องมาตั้งเรื่องแรกเรื่องโทนดวงชู้มันใหม่สำหรับเรามากในยุคนั้นนะมันมันเป็นอะไรที่ไม่มีใครทำมีอะไรที่คาดไม่ถึงอยู่บ่อยๆ
คนรุ่นใหม่ๆกล้าที่จะ กล้าที่จะ แหกกฎแล้วค่อยๆมาเรื่อยๆ
เธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราต้องมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันจะเป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก รักรักรัก
อาเปี๊ยกจะเป็นผู้กำกับที่ใจดีมากและจะเป็นคนที่ทันสมัยเปิดกว้างจะเป็นคนที่ที่เอ่อเรียกว่าให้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 โอกาสนักแสดงเอ่อให้ให้นักแสดงได้เป็นตัวของตัวเอง
เห็นแกกำกับก็สนุกสนุกพูดเล่นพูดอะไรอย่างเงี้ย ก็ทีมงานทีมอะไรก็ มันเหมือนรู้หน้าที่กันนะหน้าที่ใครหน้าที่มัน ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เขาทำแล้วเขามีความสุขกับการทำงานของเขา เขาเขาเขาไม่เหมือนพ่อค้าหรือว่าที่จะทำหนังเพื่อได้กำไรไม่อะ เขามีจินตนาการด้วยความเป็นอาร์ติสต์ของเขา
หนังใดๆที่อาเปียกโปสเตอร์ทำเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องโคมลอยมันไม่ใช่เรื่องแต่งอะค่ะคือตัวละครของอาเขามีมีชีวิตจิตใจ มีตัวจริงๆอะอยู่ณที่แห่งใดแห่งหนึ่งในสังคม
คนมาถามว่าเฮ้ยทำไมถึงนายถึงสร้างดาราเก่งนักแสดงเก่งนะบอกไม่ใช่สร้างเว้ย หาเก่ง คือต้องหาคนที่เขามีอย่างนั้นอยู่ มีต้นทุนที่เหมือนกับพระเอกหนังเราแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความสามารถของเราที่จะต้อง ช่วยให้เขาเป็นไปตามบทของเรา
ตัวตนของอาจารย์เปี๊ยกเนี่ยเป็นเป็นมีความเป็นครูอยู่เจอทีไรต้องสอนอะนึกไหมแล้วไปถามข้อมูลอะไรนี่จะโอ้โหไปขนมาเต็มเลยเมื่อก่อนนี่ตำราในเมืองไทยไม่มีเลยหายากมากอาจารย์เปี๊ยกแปลแปลเองจากภาษาอังกฤษมาเป็นสองเล่มหนาๆเลยก็ได้ได้มาก็เรียนรู้จากตรงนั้นด้วย
พวกเด็กรุ่นใหม่บางคนที่เขาสนใจอยากจะ รู้เรื่องอะไรบ้างก็มาอ่านได้ ให้อ่านที่นี่แต่ไม่ให้เอาไปบ้าน เพราะมันเดี๋ยวไม่กลับมาเพราะใช้เวลาแปลนาน
พอลูกศิษย์หลายๆคนอย่างปื๊ดอย่างอังเคิลเนี่ย ก็ก็เหมือนกันก็เป็นอะไรที่แบบถอดแบบมาจาก พี่พี่เปียกเหมือนกัน
ผมมองแกเป็นเป็นไอดอลจริงๆฮะว่า เดินเส้นทางตามแกฮะ
เราเราเราไม่เคยนึกมาก่อนว่าผู้กำกับที่เป็นรุ่นครูอย่างเงี้ยเขายังจริงๆแล้วเนี่ยโดยเนื้อแท้เนี่ยเขายังมีความรู้สึกว่าเขาต้องหาความรู้อะ
มันเป็นความอยากรู้ของเราเองว่าเราเราอยากรู้อะไรตอนนี้เราอยากรู้อะไรเราก็ เราก็ต้องขวนขวาย มา หา reference ต่างๆมา ข้อมูลต่างๆมา มารวบรวมมาประมวลทั้งมันแล้วก็วิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย
ชูวับ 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 ชูวับโอ้โอ้โอ้ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโอ้โอ้โอ้
เราก็รู้สึกว่าปีนี้น่าจะเป็นปีทองของแกนะฮะ รางวัล ได้กวาดเกือบทั้งหมดเลย ยกเว้นตังค์นะฮะ
พี่เปี๊ยกสมควรจะได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลอะไรอ่ะ ผมว่าวัยของแกแล้วก็ สิ่งที่แกสร้างคุณงามความดีวงการบันเทิง แกสร้างไว้เยอะ
ก็เหมือนกับเป็นการบอกให้เห็นว่าเออทุกคนมองเห็นว่าเปียกเนี่ยอยู่ยังอยู่แล้วก็เป็นเป็นคนที่เราจะนึกถึงเขาอยู่ตลอด
ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์มากครับที่ที่สิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ย ไม่มีใครลืมแล้วก็ส่งผลมาถึงวันนี้แล้ว อันนี้เป็นเป็นความรู้สึกดีที่จะความรู้สึกที่ได้จากวันนี้งานนี้ก็จะส่งต่อไป กับรุ่นต่อๆไปอีกด้วย
ก็ดีใจอ่ะที่ว่าเออมันเป็นการ ความหมายมันแสดงออกถึงว่าในช่วงชีวิตเราที่เราทำงานอะไรมานี่เราไม่ค่อยมีเรื่องเสียหายอะไรต่างๆเราทำงานด้วยความตั้งอกตั้งใจทำด้วยความตั้งใจกับกับวงการนี้จริงๆ